สวัสดีค่ะพบกับช่อง 99bkk นะคะเราอยู่ที่เกมโรมาค่ะโจ๊กเกอร์เนาะฝากเข้ามา945 บาทนะคะเดี๋ยวเริ่มกันที่ bet 175 ก่อนแล้วกันนะคะ เริ่มที่75กันไปนะคะขอปรับขึ้น105เลยเปิดเทอร์โบไปจ้ะ มาดูสิว่าโอ้โห 1,400 สวยค่ะช็อตนี้หายไปเต็มหน้าเลยนะคะ 1,400 สวยๆจ้า ไปกันต่อนะคะคำนวณสวย300โลไหมโอ้โหโลต่อค่ะองุ่นมาองุ่นไม่มาว่ะเสียดาย ไปกันเรื่อยๆนะคะ นี่โลมา โอ้ยโลมาก็เท่านั้นแหละเนาะ มันไม่มีต่อไปอีกนะคะตอนนี้ก็กำไรก็ประมาณ1,000 กว่าบาทสวย105ได้ bet คืนแล้วไปค่ะไปจ้าเกมโรมายอดฮิตนะคะ วันนี้มาทุนหลักร้อย900กว่าบาท โหไม่มานิ่งปรับเทอร์โบออกนะ ก็ถ้านิ่งนะคะไม่มาหรือกดปั่นไป2รอบแล้วมันยังนิ่งไม่คำนวณก็ลองปรับเปลี่ยนนะคะปรับ bet บ้างนะหรือไม่ก็ปรับสลับเทอร์โบบ้างธรรมดาบ้างนะคะ หมุนยาวมาก <laughs> เหยื่อครบทุกช่องแล้วก็มีโล่ไปพร้อมนะคะองุ่นมาช่อง2องุ่นไม่มาว่ะ เสียดาย ไปกันต่อนะคะ โล่มาไหมช่องแรกช่องบนขอให้มาขอให้มา มาไหมโอ้โหไม่มาว่ะถ้ามาคือครบทุกช่องมันสวยมากเลยนะปรับเทอร์โบไปเนี่ยสลับนะคะถ้ามันไม่คำนวณก็สลับ เพื่อให้มันมีการคำนวณนะคะ300องุ่นต่อโลมาโลเหยือกมา เหยือกครบทุกช่องไป combo 3โอ้ไม่ถึง4เนาะถ้า4นี่เราได้4ไป spin เนี่ย พอถ้าอยากเปิด user นะคะอยากสมัครสมาชิก add ไลน์ไปได้ไลน์ @99bkk นะคะไลน์โชว์อยู่ที่หน้าจอเนาะหรือว่าจะคลิกที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปเลยระหว่างลิงก์ไลน์ไปให้แล้วนะคะสะดวกรวดเร็วมากๆสมัครสมาชิกวันนี้ฟรีๆเลยนะคะนะ ก็ add ไลน์กันไปเนาะ วางไปให้แหละที่ลิงก์คอมเมนต์ นะคะลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดโอ้ยนี่สวย 1,250 โลต่อค่ะ 1,300 แล้ว 2,395 เอาสวยอยู่ กำไรประมาณ 1,500 นะ ปรับเทอร์โบ auto ไปนะคะโอ้ยไม่มาว่ะ เปิดเป็น auto ธรรมดาไอ้เทอร์โบธรรมดานะคะ2195ไม่คำนวณเลย รอบ3ดีพอคำนวณโลมาโอ้โหสวยค่ะแบบนี้705ดาบต่อ combo 3 4ไหม นิดเดียวเองว่ะนิดเดียวจริงๆทุกคนมันไม่มาต่อ combo 4ให้เรา3,195เป็นเท่าไหร่3,195แล้ว ปรับเทอร์โบออกนะ องุ่นปลายสวยอยู่ ก็อาจจะยาวหน่อยนะคลิปนี้นะ เราจะปั้นกำไรกันนะ ขอไปแบบชิวๆเรื่อยๆแล้วกันสิงโตสวย500แล้ว500แล้ว เหยียกไปค่ะ นี่โลต่อคอมโบ4แล้วค่ะ4 free spin โลขาช่องที่2ตรงกลาง เสียดายอ่ะ4 free spin ก็ยังดีเนาะ ให้มันมีคำนวณนะคะก็จะดี805เหยียกไม่มา3,695ไปกันต่อ โอ้สวยอยู่600แล้ว ปรับเทอร์โบนะคะ โหยเราไม่มา ไม่มาปรับเทอร์โบไปเทอร์โบ auto นะ สวยค่ะองุ่นไม่มา อันนี้ก็ได้ bet คืน 3,000 กว่าตอนนี้ 3,145 ดาบมาดาบมา นี้1,150 3,000 4,000เนาะ3,995 4,000อะไรเปิดเทอร์โบ auto ไปต่อค่ะ ไปให้ครบไปให้ครบ200ปรับ75ก่อน เดี๋ยวจะปรับขึ้น150คืนโอ้โหโบนัสมาเฉยมันต้องแบบนี้ในที่สุดโบนัสก็มาแล้วจ้า อ่ะมาดูซิ ขอฟันแจ่มๆดิโอ้ได้ดาบครับฟันไปดิ big win จ้า 1,500ไปจ้า โดนไปดาบนึงนะคะโอ้โหไปกันต่อ กลางโอ้ยเจอโล่เลย 1,950อ่ะก็ยังดีดีค่ะเหลือมีโอกาสอีกแค่2 ครั้งนี่ค่ะเอาอันกลางต่ออู้เจอดาบฟันไปดิฟันไปดิโอ้โหหลบ แง่หลบหลบกลางอู้ดาบคู่ฟันดิฟันดิโอ้โหหลบเก่งอีดอหลบเก่งฟันโอ้โหหลบขนาดนี้ ฟาดกูเถอะเจอดาบคู่ฟัน โอ้โหทุกคนหลบขนาดนี้ หลบไหม่ล่ะหลบไหม่ล่ะเจอไปดอกนึงค่ะดาบหนึ่งเจอสองดาบมันหลบนะหลบเก่ง 3,450อ่ะ ไปกันต่อเอาอัน ฟาดาวละ 3,900นี่ค่ะมีโอกาสหนึ่งครั้งนะคะจะเจออะไรขอเจอดาบได้ไหมอันขวาแล้วกันว้ายเจอโล่เสียดายอ่ะก็ยังดีนะคะ 4,350 นะโอเคเลยนะคะเข้าโบนัสมาฟันสิงโตนะคะได้ฟันไม่กี่ดอกเองนอกนั้นหลบเก่งชิบหายโอเคพอละในกำไร 6,000 กว่าบาทฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนสวัสดีค่ะ